หนึ่งเคล็ดลับสำคัญเปลี่ยนชีวิตคุณเป็นเศรษฐีก็เรื่องนี้ค่ะ เรื่องที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยนะคะสำคัญสำคัญคือ คุณกล้าพอหรือเปล่าที่จะตัดสินใจเลือกชีวิตใหม่ เลือกทางเดินใหม่ เลือกอนาคตใหม่ให้กับชีวิตของคุณเอง มันคือทักษะเรื่องของการกล้าตัดสินใจค่ะ คนสำเร็จมีทักษะนี้ทุกคน ล้านทั้งล้านร้อยล้านก็มีร้อยล้าน เขากล้าคิด กล้าทำกล้าตัดสินใจ ให้กับชีวิตของเขาเอง แล้วหันกลับมาถามตัวคุณเองค่ะ ว่าวันนี้คุณกล้าที่จะตัดสินใจ คุณกล้าที่จะแม้แต่จะคิด คุณกล้าที่จะแม้แต่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาลไหมคะ มันคือเรื่องนี้เรื่องเดียวที่สำคัญที่สุดคือกล้าตัดสินใจ และเมื่อมีโอกาสเข้ามา หรือโอกาสมันอยู่ตรงหน้าคุณ คุณลงมือทำมันทันที จากการตัดสินใจของคุณที่อนุญาตให้ตัวเองลงมือทำให้ตัวเองอนุญาตให้ตัวเองเป็นเศรษฐีมหา จงลงมือทำทันที เมื่อคุณมีความคิดเมื่อคุณมีไอเดียมีจินตนาการ จงลงมือทำทันที โดยไม่ต้องรอ อย่าติดความ perfect อย่ารอให้อะไรมันสมบูรณ์แบบพร้อมดีพออุปกรณ์ต้องพร้อมฉากต้องสวย หรืออะไรที่คุณอยากทำที่คุณอยากเริ่มต้น อย่ารอจงลงมือทำทันทีเมื่อมีโอกาสเข้ามาค่ะ ด้วยรักพวกคุณทุกคนมากๆ ครูปิ๊งสอนสร้างและค้นหาตัวคุณที่ใช่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ